ธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบเอ็ด และธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบสอง เริ่มจากธนบัตรฉบับแรกนะครับเป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบเอ็ด นะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรรุ่นแรกที่ประเทศไทยพิมพ์ใช้เองอย่างเป็นทางการนะครับพิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย ขนาดของธนบัตร เจ็ดจุดสอง คูณ สิบสี่ เซนติเมตร ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินของธนบัตรนะครับราคาฉบับละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคาธนบัตรนะครับ ก็จะมีขึ้นมีลงนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับอยู่ในซองพลาสติกใสนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับไม่มีคราบเหลืองนะครับไม่มีจุดด่างดำนะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับ เป็นเรือพระที่นั่ง อนันตนาคราชนะครับ ลักษณะสีของธนบัตรนะครับเป็นธนบัตรสีเขียวนะครับ เป็นธนบัตร ไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับขยายขึ้นมานะครับ นี่ครับมีความสวยงามคมชัดนะครับเป็นเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะครับ นี่ครับด้านบนธนบัตรนะครับตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขยี่สิบไทยนะครับ นี่ครับรายละเอียดนะครับของธนบัตรนะครับมีลวดลายประกอบนะครับสวยงามคมชัดนะครับ ด้านล่างนะครับตัวเลขยี่สิบอาราบิกนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขยี่สิบไทยนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะโดยรวมของธนบัตรด้านหลังนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศสวยงามนะครับมีภาพเรือนะครับ ภาพท้องฟ้าก้อนเมฆนะครับสวยงามนะครับบรรยากาศนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรสีเขียวนะครับสวยงามสะอาดสบายตานะครับ ลายน้ำนะครับเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ ตอนนี้นะครับนำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟนะครับก็จะเห็นลายน้ำนะครับ ลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับสวยงามคมชัดนะครับเป็นธนบัตรยี่สิบบาทแบบสิบเอ็ดของแท้นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร ยี่สิบบาทแบบสิบสองนะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ธนบัตรยี่สิบบาทแบบสิบสองนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองรุ่นนะครับส่วนธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรยี่สิบบาทแบบสิบสองรุ่นที่สองนะครับตัวเลขเจ็ดหลักนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับหมายเลขธนบัตรนะครับ แปด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หก หก นะครับ เป็นตัวเลขเจ็ดหลักนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้แบบนี้นะครับ ราคาฉบับละ สี่สิบ บาทนะครับ อยู่ในซองพลาสติกใสนะครับ ส่วนธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบสอง รุ่นที่หนึ่งนะครับ จะเป็นตัวเลขหกหลักนะครับ จะหายากกว่ารุ่นที่สองนะครับ ธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบสอง รุ่นที่หนึ่งนะครับ ตัวเลขหกหลักนะครับ ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาฉบับละ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบสอง รุ่นที่สอง ตัวเลขเจ็ดหลัก ประกาศใช้ หก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ด้านบนธนบัตรตรงนี้นะครับ พระครุฑพ่าห์นะครับ ตรงนี้นะครับตัวเลข ยี่สิบ ไทยนะครับ ด้านล่างตัวเลข ยี่สิบ อาราบิกนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร นี่ครับเป็นภาพตรงกลางธนบัตรนะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ด้านล่างธนบัตรครับ ตรงนี้นะครับเป็นลายไทยนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นลายไทยนะครับ นี่ครับ มีความสวยงามคมชัดนะครับ ลายน้ำนะครับ เป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ เมื่อนำธนบัตรนะครับมาส่องกับหลอดไฟนะครับ ก็จะเห็นลายน้ำนะครับ พระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ลายน้ำนะครับมีส่วนสำคัญช่วยในการป้องกันการปลอมแปลงธนบัตรนะครับ เป็นธนบัตรของแท้นะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับ เป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบสอง นะครับ อยู่ในซองพลาสติกใสนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาฉบับละ สี่สิบ บาทนะครับ เป็นตัวเลขเจ็ดหลักนะครับ วันนี้นะครับก็มีธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับ สองฉบับนะครับ เป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบเอ็ด และธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบสอง นะครับ นะครับ ลักษณะสีของธนบัตรนะครับ เป็นธนบัตรสีเขียวนะครับ ดูสะอาดสบายตานะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับ เป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบเอ็ด นะครับ ด้านหลังเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะครับ ส่วนธนบัตร ฉบับต่อมานะครับ เป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบสอง นะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นี่ครับ เป็นธนบัตร แบบที่ สิบเอ็ด และธนบัตรแบบที่ สิบสอง นะครับ ในสมัยรัชกาลที่ เก้า นะครับ เป็นธนบัตร ไม่ผ่านการใช้นะครับทั้งสองฉบับนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญกระสาบและธนบัตร มานำเสนอให้ชมนะครับ สวัสดีครับ